USA, USA, make America great, great again.
Donald Trump,
Donald Trump, Donald Trump cho nhiệm kỳ này.
Donald Trump.
สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear Greed Index 72 จากเมื่อวานนี้ 84 ลงมา 10 กว่าจุด หลังจากที่ช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมา Bitcoin Flash Crash ร่วงลงมาภายในไม่กี่นาทีเนี่ยหมื่นกว่าจุด เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาขิงกันเพียบ พี่บอลเมื่อวานทำไมพี่ดื่มน้ำแดง <laughs> นะครับ ก็ใครที่เชื่อเรื่องแบบนี้ก็ขออภัยรอบหน้าแก้ตัวนะครับ ทีนี้คลิปนี้เนี่ยเราต้องมาพูดถึง Dream Team บนอุตสาหกรรมคริปโตในตลาดเจ้าที่สหรัฐอเมริกา ถ้าใครจำได้ตอนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่าทีมของลุงทรัมป์จะจัดตั้งคนที่เป็นหัวหน้าผู้ดูแลด้านอุตสาหกรรมคริปโต โดยเฉพาะทำงานภายใต้cabinet ภายใต้คณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งข่าวนั้นประกอบกับการประกาศอย่างเป็นทางการว่าใครจะมานั่งเป็นประธาน SEC คนต่อไปเนี่ย ตอนนี้confirm แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้มีข่าวว่าลุงทรัมป์เนี่ยแต่งตั้งคุณพอลแอตกินส์อย่างเป็นทางการมาเป็นประธาน SEC คนที่ 34 ส่วนล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าลุงทรัมป์เพิ่งแต่งตั้งคุณเดวิดแซ็กส์เป็นผู้ดูแลด้านคริปโตและ AI ประจำทำเนียบขาวนะครับ ซึ่งเดวิดแซ็กส์เนี่ยยังไม่มีตำแหน่งหรือมีชื่ออย่างเป็นทางการนะ ตอนนี้ทุกสื่อข่าวเขียนลักษณะเดียวกันนะ เขียนว่า President-elect Trump appoints David Sacks as White House Cryptocurrency and AI Czar ทรัมป์ผู้ถูกเลือกเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ได้แต่งตั้งเดวิดแซ็กส์เป็นคริปโตและ AI Czar ประจำทำเนียบขาวนะ คือคำว่า Czar C Z A R เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อตำแหน่งนะคำว่า Czar เป็นแปลว่าจักรพรรดิแปลว่าผู้นำนะครับ ลุงทรัมป์เนี่ยเรียกหลายคนว่า Czar เรียกคนที่เป็น border czar คนที่มาดูแลชายแดนอเมริกาแคนาดา ขออภัยชายแดนอเมริกาเม็กซิโก คนต่อไปว่า border czar รวมทั้งเดวิดแซ็กส์เรียกว่าเป็นคริปโตและ AI czar แต่คำว่า czar เนี่ยอย่างที่เรียนไม่ใช่ตำแหน่ง และคุณเดวิดแซ็กส์ยังไม่ได้confirm จาก Senate ยังไม่ได้มีการ confirm จากสว ทุกตำแหน่งที่จะเข้ามากินเงินภาษีคนเนี่ยต้องมีการ confirm จากสวนะแต่ตรงนี้ยังไม่มีการ confirm เพียงแต่ว่าเขาลุงทรัมป์เนี่ยสั่งว่าคุณจะมาเป็นจักรพรรดิดูแลคริปโตและ AI นะครับ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเราต้องลุ้นหลังลุงทรัมป์สาบานตน 20 มกราคม หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมาดูว่าใครจะมีอำนาจบนอุตสาหกรรมคริปโต จะเป็นฝั่ง SEC หรือจะเป็นฝั่งของเดวิดแซ็กส์นะครับ ในฝั่งของ SEC เนี่ยผมพูดไปแล้ว คดีความที่มันค้างระหว่าง SEC กับ Coinbase SEC กับ Ripple เนี่ยเรารอได้อย่างเดียว รอให้เขาตัดสิน ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ยังไงแบบ 100% แล้วก็ลุ้นว่าคุณพอลแอตกินส์เนี่ยจะไม่ฟ้องใครเพิ่ม และรีบอนุมัติ Spot ETF ทั้งหมดนะตอนนี้ Spot ETF เราเหลือ XRP ETF Solana ETF HBAR ETF แล้วก็ Litecoin ETF นะลุ้น 2 อย่างไม่ฟ้องใครเพิ่ม รีบอนุมัติ แล้วก็ลุ้นว่า Gary Gensler ก่อนออกเนี่ยไม่ทิ้งทวนนะครับ เพราะว่าในส่วนของ ETF เนี่ยยังไงแล้วมันคือ Security นะ ETF เนี่ยอยู่ภายใต้ Security 100%ทุกอย่างจะเป็นวิจารณญาณของ Paul Atkins นะครับ ทีนี้2 วันก่อนผมพูดคร่าวๆไปแล้วเกี่ยวกับคุณ Paul Atkins Paul Atkins เนี่ยแกเป็นอดีตกรรมาธิการ SEC ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยดูเหมือนว่าแกจะเป็นคนที่สนับสนุนคริปโตนะทั้งนี้มันก็เหมือนผู้ชายเจอผู้หญิงดูแล้วน่าจะเดทได้ แต่ถ้าคบเป็นแฟนเนี่ยมันต้องมาลุ้นอีกทีนะครับ ส่วนคุณเดวิดแซ็กส์เนี่ยแกเป็นคนยิวนะเกิดที่เซาท์แอฟริกา ย้ายมาอเมริกาตอน 5 ขวบ เรียนจบสแตนฟอร์ด แกเคยเป็น COO นะผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการที่ PayPal เป็นคู่หูกับไปอีลอน มัสก์และเป็นคนชอบในเรื่องของ AI เป็นคนชอบเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่อง IT นะครับ เพราะนั้นโปรไฟล์ของแกเนี่ยทุกสื่อข่าวเหมือนกันเขียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง bullish เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะนำมาซึ่งความชัดเจนให้อุตสาหกรรมคริปโต ซึ่งแม้กระทั่งลุงทรัมป์นะครับ เขียนไว้บน Truth Social เนื้อๆเนี่ยลุงทรัมป์เขียนว่าคุณเดวิดแซ็กส์จะมาปกป้องเสรีภาพในการออกความเห็นในเรื่องของ free speech แล้วก็จะมาปกป้องไม่ให้ Tech Company บริษัท tech ใหญ่ๆเนี่ยมาใช้อิทธิพลปิดปากคนทั่วไปเดวิดแซ็กส์จะทำหน้าที่ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้อุตสาหกรรมคริปโตมีความชัดเจน ความชัดเจนที่พวกเราทุกคนร้องขอมานาน และเพื่อให้อุตสาหกรรมคริปโตมีความเจริญรุ่งเรืองในสหรัฐอเมริกา จบนะครับ เพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อน ถึงแม้เรายังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นตำแหน่งที่ชัดเจนเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะเรื่องดีเพราะอะไร ตอนลุงทรัมป์หาเสียงแกสัญญาไว้เยอะมาก และตอนนี้ มันเกิดขึ้นแล้วนะลุงทรัมป์บอก ผมจะทำตามสัญญาขอเวลาแป๊บเดียวแล้วมันแป๊บเดียวจริงๆแกรี่ ไม่ต้องการให้โดนไล่ออกลาออกเองเลย เรารู้ชื่อประธาน SEC คนใหม่เรารู้ชื่อเสียงเรียงนามคนที่จะมาดูแลเรื่องคริปโตเรื่อง AI ยังไม่ทันไรเลยทุกอย่างแบบมีการ appoint มีการแต่งตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะนั้น เรื่องใหญ่ๆอย่างเรื่องที่เขาจะเอา Bitcoin มาเป็น reserve เป็นทุนสำรองของประเทศเนี่ย มันก็เริ่ม เป็นรูปธรรมมากขึ้นว่าเอ้ยลุงทรัมป์น่าจะทำอย่างที่แกสัญญาตอนหาเสียง เพราะนั้น ปี 2024 ไตรมาสสุดท้ายปีนี้เนี่ย อาจจะเป็นปีซ้อมรวยหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไป รุ่งเรืองกันในปี 2025 เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาค่ำคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง เวลาไทยห้ามลืมเด็ดขาดตัวเลข Nonfarm วันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยDuuTorPaiครับผม